เราทุกคนล้วนมีเวทนาสองรูปแบบด้วยกัน คือเวทนาทางกายอันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับร่างกาย และเวทนาทางจิตซึ่งเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ เป้าหมายสูงสุดของการเจริญสัมปชัญญะ คือการหลุดพ้นจากเวทนาทางจิต ไม่ใช่การกำจัดเวทนาทางกายโดยสิ้นเชิง เพราะตราบใดที่เรายังมีกายอยู่ เวทนาทางกายย่อมเป็นเรื่องธรรมชาติที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ การเผชิญหน้ากับเวทนาในการปฏิบัติสมาธิ เมื่อเรานั่งสมาธิเป็นเวลานานโดยไม่เคลื่อนไหว เวทนาทางกายย่อมเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความปวดเมื่อยชาหรือเหน็บชา ซึ่งเมื่อเกิดขึ้นแล้วมักจะส่งผลให้เกิดเวทนาทางจิตตามมาด้วย เช่นความรู้สึกหงุดหงิดรำคาญหรืออยากขยับ ทำให้ความเจ็บปวดที่เราสัมผัสอยู่เพิ่มความรุนแรงขึ้นเป็น2 เท่า หากเราไม่เคยฝึกสัมปชัญญะอย่างผ่อนคลายมาก่อน การเผชิญหน้ากับความรู้สึกเหล่านี้ย่อมเป็นเรื่องยาก เพราะเวทนาจะรวมตัวกันเป็นก้อนความรู้สึกที่หนักอึ้งและทนทาน แต่ในทางกลับกันหากเราได้ฝึกฝนการเจริญสัมปชัญญะจนเกิดความชำนาญเป็นนิสัย เวทนาเหล่านั้นจะค่อยๆคลายตัวและกระจายออก เราจะสามารถกำหนดรู้และเฝ้าดูเวทนาได้อย่างเป็นกลาง จนกระทั่งเวทนานั้นดับลงไปเองด้วยความสมัครใจ กระบวนการนี้จะช่วยปลดเปลื้องกิเลสที่เคยเข้าครอบงำจิตใจของเรา และเป็นการทำลายสักกายทิฏฐิ ความเห็นว่าร่างกายนี้เป็นตัวตนของเราได้ในขั้นต้น ข้อควรระวังในการพิจารณาเวทนา สิ่งสำคัญคือเมื่อเวทนาเกิดขึ้น เราไม่ควรพยายามคิดแทนว่าเวทนาไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่เรา หรือเป็นเพียงธาตุขันธ์ การใช้ความคิดวิเคราะห์แบบนี้จะไม่สามารถละสักกายทิฏฐิได้อย่างเด็ดขาด เพราะเป็นการใช้ความคิดปรุงแต่งมาบดบังความจริง เราจำเป็นต้องปล่อยให้เวทนาได้แสดงตัวเป็นไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา ด้วยตัวของมันเองอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อนั้นสักกายทิฏฐิจึงจะขาดออกจากใจได้อย่างแท้จริง เส้นทางสู่การหลุดพ้นขั้นต่อไป เมื่อสักกายทิฏฐิได้หลุดพ้นจากจิตใจแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการลดละสุขทุกขเวทนา ที่เกี่ยวข้องกับความเพลินในกามคุณห้ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ซึ่งมีอนุสัยแห่งกาม ความติดข้องในกาม และปฏิฆะความขัดเคือง เป็นตัวกระตุ้น เมื่อเราสามารถละอนุสัยเหล่านี้ได้ด้วยอริยมรรค จิตใจของเราก็จะตั้งมั่นอยู่ในธรรมของอนาคามีบุคคล และหลังจากนั้นจึงจะเป็นการเจริญวิปัสสนาปัญญาในขั้นสุดท้าย เพื่อบรรลุถึงความหลุดพ้นอย่างสมบูรณ์